อันไหนมั่งสบายโยมี เราคนเจเฮเดจังหวัดนารา
สวัสดีค่ะ ได้เวลามาเรียนรู้เรื่องราวของภาษาเจ๊ะเหกับตูนและเจ๊ะเหหวานเจี๊ยบกันอีกแล้วนะคะอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาไม่ได้มีแค่วัดวังสวยๆเท่านั้น แต่ยังมีตลาดซึ่งยังคงความเป็นเสน่ห์เอกลักษณ์ของวิถีชุมชนแบบชาวไทยภาคกลางแบบดั้งเดิม ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดโก้งโค้งค่ะ เดี๋ยวไปดูข้างในกันดีกว่าว่าตลาดแห่งนี้จะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างค่ะ
ขอบารมีพร้อมๆกันนะคะ
โอ้โค้งโค้งโค้งคึกเสียงครึกครื้น เสียงชื่นมื่นครื้นเครงต้องแลหา มีกลองยาวคณะใหญ่แห่เดินมา พลังรักและศรัทธาก้องมาไกล ดังคนดีอยุธยามาช่วยกู้
อ๋อขอบคุณค่ะ น่ารักจังเลยค่ะ ถือได้ว่าเป็นความดีใจมากๆนะคะ ที่เรามาตลาดโก้งโค้งในวันนี้แล้ว ตุนมีโอกาสได้เจอกับผู้ที่ริเริ่มแล้วก็ฟื้นตลาดแห่งนี้ให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งค่ะ เราอยู่กับพี่กุ้งค่ะ สวัสดีค่ะพี่กุ้ง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ดีใจมากๆเลยได้เจอพี่กุ้งวันนี้นะคะตอนเช้ามาทำอะไรบ้างที่ตลาดแห่งนี้คะ
ขอบพระคุณค่ะ ที่ตลาดแห่งนี้ถ้ามาถึง เอ่อ สิ่งแรกเลยคือจะต้องมาจุดธูปไหว้พ่อปู่โสมแล้วก็สมเด็จพระนเรศวรค่ะ
อืม นี่นี่เป็นธรรมเนียมของที่นี่เลยแล้วก็มีโอกาสได้ไปแอบรำกับพี่กุ้งมาด้วยเมื่อเช้านี้นะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตลาดแห่งนี้มีประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจมากๆ อยากให้พี่กุ้งเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
คำว่าตลาดโก้งโค้งเนี่ยเป็นคำเรียกชื่อของชาวบ้าน เป็นภาษาชาวบ้าน
ค่ะ
มาจากสมัยก่อนตรงนี้นะคะ ปัจจุบันตลาดโก้งโค้งตั้งอยู่ที่ตำบลขนอนหลวง ด่านขนอนนะคะ คือสถานที่ที่รับเก็บภาษีเรือสินค้าแต่คำว่าหลืวงเนี่ยต่อท้ายก็คืออย่างสมมติว่าอยุธยาเนี่ยมีด่านขนอนเนี่ยหลายด่าน
อ ม
ทิศอื่นเนี่ยส่วนมากรับจากเรือที่มาจากหัวเมือง สมัยนี้ก็คือจากต่างจังหวัดนะคะ
ค่ะ
แต่ด่านขนอนหลวงที่อยู่ทางทิศใต้ของราชธานีศรีอยุธยา รับเสียภาษีเรือที่มาจากต่างบ้านต่างเมือง ก็คือเป็นด่านระดับอินเตอร์ประมาณนั้นนะคะ
อ๋อด่านแบบ
ด่าน
รับจากทางทะเลอะไรใช่ไหมคะอืม
รับขนอนหลวงใช่ใช่เพราะในสมัยก่อนเนี่ยค่ะอยุธยาเนี่ยเราเป็นดั่งเมืองทองที่มีแต่คนอยากมาซื้อขายแลกเปลี่ยนกับเรา การซื้อขายเนี่ยส่วนใหญ่ทำได้เฉพาะราชสำนักนะคะ การแลกเปลี่ยนทำได้ในระดับชุมชนชาวบ้าน เป็นพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์ไทยที่ท่านทรงดูแลประชาชน คือการซื้อขายเนี่ยมันมีอะไรที่ชาวบ้านอาจจะถูกเอารัดเอาเปรียบ เมื่อคนมาเสียภาษีแล้วนะคะ เขาก็จะจอดเรือตรงนี้
ค่ะ
เพื่อเอาสินค้ามาแลกเปลี่ยนซื้อขายจนกลายเป็นตลาดค่ะแล้วคำว่าโก้งโค้งก็เป็นภาษาที่คนไทยในสมัยก่อนเรียกเพราะเขาเห็นภาพ
อ๋อ
ภาพนั้นก็คือคนขายก็ไม่ถือตัวที่จะนั่งกับพื้น
ค่ะ
นะคะ คนซื้อคนไทยก็อ่อนน้อมถ่อมตน มีคนนั่งกับพื้นคนไทยก็คงไม่ยืนหลังแข็ง ก็โน้มตัวลงไปด้วยความสุภาพอ่อนโยนที่ไม่มีคนชาติไหนทำได้เหมือนเรา
ค่ะ อ๋อ
ไม่ว่าจะเลือกสินค้าไม่ว่าจะต่อรองราคาพูดด้วยอัธยาศัยไมตรี จนทั้งตลาดนี้มีแต่คนโก้งโค้ง แล้วคนไทยอะค่ะเป็นคนที่วิถีชีวิตเรียบง่าย เห็นภาพอะไรเขาจะเรียกอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเห็นทั้งตลาดมีแต่คนโก้งโค้งก็เลยเรียกกันว่า
ค่ะ ตลาดโก้งโค้งอืม
ใช่ใช่ตลาดโก้งโค้งนะคะ ก็อยู่คู่กับกรุงศรีอยุธยามาเป็นเวลาตั้งแต่เราเริ่มจนถึงพอเราเสียกรุงครั้งที่สองพม่านะคะเข้าด่านขนอนหลวง
อ๋อค่ะ
คาดว่าปีนั้นนะคะเขาเขาล้อมเรามาหลายปีแล้วไม่สำเร็จ แล้วปีนั้นเขาวางแผนมาอย่างดีเลย เขาตีหัวเมืองทุกหัวเมืองเพื่อเก็บเสบียง เพื่อรวบรวมไม่ให้มีใครมาช่วยเหลือเรา จนถึงปีนั้นเรายังคิดเหมือนเดิมว่าพอน้ำหลากเขาจะถอย แต่ปีนั้นเขาตั้งแพไว้ด้วยไม่ถอย
อืม
แล้วเข้ากรุงศรีอยุธยาที่ด่านขนอนหลวงคาดว่าเก็บเสบียงทั้งหมดที่จะส่งไปช่วยเหลือเราได้นะคะเพราะฉะนั้น
อืมตรงนี้เป็นเหมือนอู่ข้าวอู่น้ำด้วย
ใช่ใช่เพราะว่ามันใหญ่ที่สุด
ค่ะ
มันเป็นสถานที่ที่พอพี่กุ้งพูดก็จะขนลุกว่ามันเป็นสถานที่ที่ว่าทำไมพี่อยากรื้อฟื้น
เนี่ยค่ะขนลุกเหมือนกัน
มันเป็นตัวแทนของความเจริญรุ่งเรืองของกรุงศรีอยุธยา เมื่อไหร่ที่บ้านเมืองเราเหงาหงอย ก็จะไม่มีใครมาลงทุน เมื่อไหร่ที่เราจุดถึงจุดพีคสุดอย่างสมัยสมเด็จพระนารายณ์มันจะเป็นระดับที่เราเรียนประวัติศาสตร์ เราคิดว่าการค้าขายมีแค่สมัยนั้น จริงๆไม่ใช่ อะไรก็แล้วแต่ถ้ามันไม่ มันถึงจุดพีคมันต้องมีจุดเริ่มต้นแล้วมันก็จะต้องมีจุดเสื่อมเป็นธรรมชาติ
ค่ะ
จุดเสื่อมก็คือพศสองสามหนึ่งศูนย์ตลาดโก้งโค้งหายสาบสูญไป
หลังเสียกรุงครั้งที่สอง
หลังเสียกรุงครั้งที่สองพม่าขึ้นมาแล้วไม่สามารถรื้อฟื้นได้ทั้งหมด เพราะว่าราชธานีก็ย้ายไปกรุงธนบุรี แล้วก็ย้ายไปรัตนโกสินทร์นะคะ ตลาดโก้งโค้งก็หายไปณถึงเวลานั้น
อืม เรียกได้ว่าตลาดแห่งนี้หายไปหลายร้อยปี
หายไปหลายร้อยปี
พี่กุ้งมารื้อฟื้นเมื่อปีไหนคะ?
ปี สองห้าสี่เก้า เพราะเจ้าของที่นะคะ คือเจ้าของที่ตลาดโก้งโค้ง ก็คือเป็นเจ้าเป็นท่านเดียวกับเจ้าของบ้านแสงโสม ที่อนุญาตให้พี่กุ้งมารื้อฟื้น โดยที่ไม่ได้คิดค่าเช่าที่ตรงนี้เลยเป็นเวลา สิบห้า ปีแล้ว ก็เลยตั้งชื่อห้อยเครดิตให้ว่าตลาดโก้งโค้งบ้านแสงโสมใครก็ได้ที่ไม่ใช่เฉพาะคนแถวนี้
ค่ะ
แต่ใครก็ได้ที่เป็นคนไทยแล้วอยากมากลับมาเป็นคนไทยโบราณใจดีมาอยู่ด้วยกัน เพราะเราจะทำของดีมีคุณภาพในราคาที่ไม่แพง ลูกค้าทุกคนที่มาเยี่ยมเยียนเราจะถือว่าเขาเป็นญาติพี่น้องที่กลับมาเยี่ยมบ้าน เราก็ขอวนเวียนขอทุนเพื่อจะทำอาหารทำขนมหวานคาวเลี้ยงต้อนรับขับสู้ แต่ขอทุนเล็กๆน้อยๆกลับมาเพื่อให้ทำให้ญาติผู้อื่นบ้างค่ะ
เรียกได้ว่าอยู่มาประมาณ สิบห้าปี
สิบห้า ปี
สิบห้าปีได้แล้วสำหรับตลาดโก้งโค้งนะคะ
สิบห้าปี ค่ะ
ตลาดแห่งนี้เป็นตลาดที่มีคำขวัญด้วยใช่ไหมคะ
แค่แวะมาเยี่ยมชมเราก็แอบนิยมอยู่ในใจค่ะ
โอ้โฮ
นะคะ
คือนักท่องเที่ยวได้ยินก็ปลาบปลื้มนะแค่แค่แวะมาเยี่ยมชม
ค่ะ แล้วเราแค่แวะ มาเยี่ยมชม เราก็แอบนิยมท่านอยู่ในใจ
เราก็แอบนิยมท่านอยู่ในใจ เป็นคำง่ายๆแต่ความหมายลึกซึ้ง
ค่ะ ค่ะ
และก็เชื่อว่านักท่องเที่ยวที่มาที่นี่จะต้องประทับใจในเสน่ห์ แล้วก็ความน่ารักของพ่อค้าแม่ค้าที่นี่เป็นอย่างดี
ใช่ค่ะ โดยที่เราเปิดให้บริการทุกวันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ แล้วก็วันหยุดราชการ
ค่ะ
เก้าโมงเช้าถึง สี่โมงเย็น ถ้าท่านใดมาแล้ว แล้วก็ได้ประสบสิ่งที่ เอ่อ มีความรู้สึกว่าไม่สบายใจ หรือเป็นสิ่งที่อยากให้เราปรับปรุงนะคะ ขอความกรุณาแจ้งได้ เราจะทำทุกอย่างให้เป็นที่ประทับใจกับลูกค้าที่อุตส่าห์เสียสละแวะมาเยี่ยมเรานะคะ
ค่ะ ต้องขอบคุณพี่กุ้งด้วยนะคะ ที่ให้ข้อมูลในเชิงประวัติศาสตร์กับเรา แล้วก็ทำให้ตลาดแห่งนี้มีเสน่ห์ยิ่งขึ้นไปอีกนะคะขอบคุณมากค่ะพี่กุ้ง
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวตูนขออนุญาตไปเดินชมตลาด
ตามสบายเลยค่ะตามสบาย
แล้วก็หาอะไรกินก่อน เพราะว่าเมื่อกี้ตอนเดินมาเนี่ยเห็นของกินขนมหวานของคาวเยอะแยะมากมาย
ใช่ๆใช่ค่ะค่ะ
เดี๋ยวขอตัวไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะ
ๆ ค่ะค่ะ
โอ้เสียดายจังเลย <laughs> อันนี้ขนม
อันนี้กระเช้าสีดาลูก
กระเช้าสีดาเหรอคะ
แล้วก็อันนี้ช่อม่วง
น่ารักมากเลยอ่ะ เป็นแบบกระเช้า
สามสิบห้าสามกล่องร้อยเลยลูก
ข้างในนี้เป็นไส้อะไรเหรอคะ กระเช้าสีดา
จะเป็นมะพร้าวค่ะมะพร้าวทึนทึกอะ
อ๋อ มะพร้าวทึนทึกอืม
มันมันจะ
ค่ะแล้วก็มีขนมช่อม่วง
ของเอกเสน่ห์จันทร์
อันนี้ขนมไทยโบราณมากเลยนะคะ เนี่ยดูความละเอียดละออในการเนี่ยทำให้เป็นแบบลวดลายสวยงามมากๆนะคะ นี่เป็นขนมไทยที่หาทานได้ยากในสมัยนี้แล้วนะคะ
ตลก
อ๋อ หมูสโรง หมูสโรงเหมือนในนี่ในละครบุพเพสันนิวาสอะ
อ่าฮะ
ใช่ไหมคะ
จ้า
หมูสโรง แล้วก็อันนี้
ชิมได้ลูก
ขนมไทยทองเอกเสน่ห์จันทร์นี่จ่ามงกุฎ
ทองเอกเสน่ห์จันทร์จ้ะ
จ่ามงกุฎ งานละเอียดมากค่ะ ดูสิคะ สวยงามประณีตแบบไทยๆ นี่เป็นเสน่ห์ของไทยนะคะ ชาติอื่นไม่มีนะคะ แบบนี้เนี่ย ขนมไทยๆ สวยงามมาก อันนี้เป็นทองทอง
ทองทองร้อยเปอร์เซ็นต์ลูก
อ๋อ ทองร้อยเปอร์เซ็นต์
ถ้าเป็นทองเปลวทานไม่ได้
อืมทองนี้ทานได้
อันนี้เป็นทองมงคล ทองมงคลทานได้
อืม ค่ะ เสน่ห์จันทร์
ทองเอก
ทองเอก
ทำเองไม่ใส่สาร
ทองเอกเออไม่เคยเห็นทองเอก
ชิมได้นะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ หนึ่งถาดใช้เวลาครึ่งชั่วโมง
ใช่ครับผมทั้งทั้งเคี่ยวทั้งรีดทั้งแพ็คกล่องอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมง
ค่ะ อืม ค่ะ นี่ ถั่วกระจกค่ะ บางมาก นี่ดูดูความบางของเขานะคะ
อ่าอันนี้จะเป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะผม
บางมาก บางเหมือนกระจกเลย
ใช่ครับผม
อืม ได้ยินเสียงเคี้ยวไหมคะ อร่อยค่ะ
ขอบคุณครับ
ไม่เหนียวติดฟันด้วย
ใช่ครับผม
แบบนี้สวชอบแน่ ต้องซื้อไปฝากคนที่บ้านนะคะขอบคุณค่ะ
ใช่ ครับผม
นอกจากสินค้าชุมชนที่วางขายอยู่ด้านนอกแล้วนะคะ ก็ยังมีร้านค้าที่ขายของเก่าๆ สไตล์วินเทจนะคะ มีของใช้ของโชว์ของประดับตกแต่งเก่าแก่มากมายนะคะ ทั้งนาฬิกาเก่าแก่ตุ๊กตานะคะ ของโชว์นะคะ แล้วก็มีของเล่นด้วยนะคะ ทุกชิ้นนี่ไม่ได้โชว์อย่างเดียวนะคะ ขายด้วยค่ะ แต่ละชิ้นก็จะมีราคาบอกไว้ ใครสนใจก็มาเลือกซื้อกันได้เลยค่ะแม่แอบดูแม่ไก่กำลังฟักไข่ค่ะ สองตัวเลยนะคะเนี่ย ไก่น่ารักเชียว มีไข่เต็มตะกร้าไปหมดเลยค่ะ ทุกฟองมีมูลค่านะคะ ฟองละห้าบาทค่ะ นี่เป็นโซนชามตราไก่นั่นเองค่ะ ไม่แปลกใจเลยค่ะว่าร้านนี้ทำไมหมูเต็มร้านไปหมดเลยค่ะ ตัวเล็กตัวน้อยตัวใหญ่นะคะ ร้านนี้ชื่อร้านหมูพีนั่นเองค่ะ ไม่ได้มีแค่หมูนะคะ แต่มีปิ่นโตสีสันสวยงาม อันนี้ขอเรียกว่าเป็นกำแพงปิ่นโตเลยก็ได้ค่ะ เป็นปิ่นโตทั้งแผงเลยนะคะ ปิ่นโตเล็กๆ น่ารักน่ารักสองชั้นอย่างนี้นะคะ สองร้อยบาทค่ะเห็นร้านนี้ต้องเข้าค่ะ เพราะว่าตัวตูนเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบพวกผลิตภัณฑ์ที่เป็นตะกร้าหวายหรือว่าจักสานกระจูดอะไรเหล่านี้อยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวดูกันค่ะว่าข้างในมีอะไรที่น่าสนใจบ้างดูแค่ชื่อร้านก็เป็นกระด้งใบใหญ่แล้วนะคะ ไปกันเลยค่ะ นี่ก็เป็นกระจาดนะคะ กระจาด โอ้ เจอกระด้งยักษ์ค่ะ โอ้โห ใหญ่มากค่ะ กระด้ง อันนี้นะคะ ภาคกลางเรียกกระด้งใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นภาษาเจ๊ะเหบ้านเรา เราจะเรียกว่ากือดัง กือดัง ก็คือกระด้งนั่นเองค่ะ มีหลายไซส์หลายขนาดมากเลยนะคะ นี่ไซส์นี้ก็กำลังดี แปดสิบบาทเท่านั้นเอง สวยงาม สวยงามมากค่ะ มีหลายขนาดหลายแบบนะคะ เป็นหมวกเหมือนที่แม่ค้าที่นี่ก็จะใส่หมวกแบบนี้กันเกือบทุกร้านนะคะ เสื้อผ้าที่พ่อค้าแม่ค้าตลาดแห่งนี้ใส่ก็จะเป็นเสื้อแขนกระบอก แล้วก็เป็นผ้าถุงแบบเป็นผ้าซิ่นไทยๆนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของตลาดแห่งนี้ค่ะ เพราะว่าเขาต้องการที่จะคงความมีเสน่ห์แบบวิถีไทยอยู่ ชาวบ้านที่นี่แม่ค้าที่นี่ก็เลยต้องแต่งกายด้วยชุดแบบชาวบ้านสมัยอยุธยานั่นเองค่ะ นี่มันเป็นลูกอมในตำนานนะคะ เป็นลูกอมยุค เก้าสิบ ใครที่เกิดยุคเดียวกับตูนเนี่ยต้องเคยกินนะเนี่ย เป็นลูกอมที่ห่อด้วยกระดาษสีสันแบบแจ่มมากเลยนะคะ ข้างในก็จะเป็นทอฟฟี่แบบโบราณเหนียวเหนียวหนึบหนึบอร่อยเชียวแหละ นี่ข้างในเป็นสีสีไม้นะคะ แล้วก็ตัวฝามันเนี่ยเป็นไม้บรรทัดได้เลย น่ารักมากนะคะ ซื้อไปฝากลูกเด็กเล็กแดงได้เลยนะคะเนี่ย ไม่แพงด้วยแค่ ยี่สิบห้า บาทเท่านั้นเอง นอกเหนือจากตลาดชุมชนที่เปิดทุกวันพฤหัสถึงวันอาทิตย์ แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์แล้วนะคะ ที่นี่ยังมีการหารายได้เสริม ด้วยการรับจัดพิธีมงคลสมรสแบบไทยๆด้วยนะคะ จะบอกว่าราคาเนี่ยไม่แพงเลยค่ะ เป็นราคาแบบชาวบ้านจริงๆนะคะ เขาจัดให้ทุกอย่างตั้งแต่พิธีสงฆ์นะคะ รวมไปถึงอาหารของถวายพระต่างๆ เบ็ดเสร็จเนี่ยอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองค่ะ ถึงพยายามเที่ยงพะนี่เนาะก็ต้องกินข้าวเนาะข้าวเทนี่นั่นข้าวไส้เกือบหอกพะนี่เนาะ อาหารที่ตลาดแห่งนี้นะคะเขาใส่ถาดแบบนี้ค่ะเป็นถาดโบราณ ลายดอกๆอย่างเงี้ยนะคะ ภาษาเจ๊เหเราจะเรียกถาดแบบนี้ว่ากระพอกกระพอกนะคะเรามากินข้าวคลุกบึดจันในกระพอกกันเนาะ ลองชิมแล้วก็เนาะว่าร้อยมี ยังโลกกระจีนด้วยหัวเทียมแดงด้วย กินด้วยกันเนาะ วันหยุดพักผ่อนนักขัตฤกษ์หรือว่าช่วงวันพักผ่อนสบายๆของใครหลายๆคนนะคะ ถ้าใครที่กำลังมองหาสถานที่ท่องเที่ยวไม่ไกลไม่ไกลจากกรุงเทพมหานคร พระนครศรีอยุธยาแห่งนี้ค่ะ ตลาดโก้งโค้งบ้านแสงโสม ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวอยู่นะคะ ใครที่ชอบสัมผัสวิถีชีวิตแบบดั้งเดิม ชอบเดินตลาด ซึ่งเป็นเสน่ห์ของชุมชนนะคะ ก็สามารถมาเที่ยวที่นี่กันได้นะคะ ที่นี่เขาก็จะเปิดตั้งแต่วันพฤหัสจนถึงวันอาทิตย์ รวมไปถึงวันหยุดนักขัตฤกษ์ด้วยนะคะ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ แต่ถ้าเป็นแฟนพันธุ์แท้ก็ต้องกดติดตามพร้อมกับกดกระดิ่งกริ๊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 งให้กับช่อง TAPEENI ด้วยนะคะ เวลาที่ตูนมีคลิปใหม่ๆ ก็จะได้แจ้งเตือนกันตลอดตลอดค่ะ วันนี้ตูนต้องลาไปก่อน ครั้งต่อไปจะพาไปกินไปเที่ยวที่ไหน ก็ต้องรอติดตามกันค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
อันไหนมั่งสบายโยมี เราคนเจเฮเดจังหวัดนรา